เรื่องของ การเกิดสนิมการป้องกันสนิมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเวลาที่เราถลุงเหล็กนะครับ เราจะใช้เหล็กที่มาจากสินแร่ที่เราเรียกว่าเหล็กออกไซด์แล้วเราก็เข้าไปสู่กระบวนการต่างๆตามที่ได้เล่ามานะครับซึ่งมีการใส่ energy เข้าไปเยอะมาก ภาพตรงนี้จะพยายามสะท้อนว่าเราไปทำให้มันสูญเสียเสถียรภาพ มันพยายามวิ่งเข้าสู่สถานะที่มันมีความเสถียรก็คือตัวเหล็กออกไซด์ดังนั้นไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเหล็กที่เราดึง Fe ออกมาใช้เนี่ยมันพยายามจะเกิดสนิมขึ้นเพราะเราไปทำให้มัน เสียเสถียรภาพในเชิงวัสดุนะครับเสียเอนโทรปีของมันไป รูปนี้เป็นไดอะแกรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนนะครับของ กระบวนการในการเกิดสนิมนะครับเป็นกระบวนการที่เรียกว่าไฟฟ้าเคมี electrochemical mechanism นะครับ reaction กล่าวโดยสรุป จะพยายามนำเสนอว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดสนิมมีอยู่4ปัจจัย ปัจจัยแรกคือมันต้องมีขั้วที่มันไม่เท่ากันคือขั้วบวกและขั้วลบนะครับอันที่2คือเมื่อมันเกิดขั้วไม่เท่ากันมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอน ผ่านตัวกลางตัวหนึ่งที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นะครับคือเป็นตัวที่ ส่งผ่านอิเล็กตรอน ด้วยมีองค์ประกอบ ภายนอกอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าออกซิเจนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับดูภาพขวาออกซิเจนก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดสนิมขึ้นเพราะฉะนั้นมี4ปัจจัยนะครับคือขั้วบวกขั้วลบอิเล็กโทรไลต์และออกซิเจนดังนั้นในการก่อสร้างในหลายพื้นที่ที่ไม่มีออกซิเจนไปก่อสร้างในบนดาวเคราะห์ต่างๆสนิมก็ไม่ต้องกลัวนะครับก่อสร้างที่เสาเข็มที่อยู่ชั้นใต้ดินลึกๆก็ไม่ต้องกลัวสนิมนะครับ อิเล็กโทรไลต์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจะทำยังไงไม่ให้เกิดอิเล็กโทรไลต์ขึ้นก็คือการเอาสีมาทาเพื่อไม่ให้ขั้วบวกกับขั้วลบมันมาเจอกันนะครับ หรืออาจจะมีการติดตั้งตัวที่สูญเสียอิเล็กตรอนไวกว่าเหล็กนะครับเพื่อให้ มันตายไปก่อนเหล็ก หลายครั้งเราจะพบว่าการติดแท่งซิงค์ติดแท่งสังกะสีนะครับ เป็นหนึ่งในวิธีในการป้องกันสนิมให้กับเหล็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล็กที่อยู่ในสภาวะที่มัน maintain ได้ยากเช่น ใต้น้ำใต้ทะเลนะครับแท่นเจาะน้ำมันอะไรแบบนี้เป็นต้นเราจะเห็นการติดแท่งซิงค์เอาไว้เพราะซิงค์มี electromotive force นะครับที่ติดลบมากกว่าเหล็กนะครับเหล็กอยู่ที่จุด 44ซิงค์อยู่ที่จุด76นะครับตามตารางนะครับทางด้านขวามือเพราะฉะนั้น การชุบ galvanize มันเป็นกระบวนการที่แตกต่างจากการทาสี การทาสีคือการ cut off ไม่ให้บวกกับลบมาเจอกัน เรียกว่าการทำฉนวน ในขณะที่การติดแท่ง zinc หรือการชุบ hot dip เป็นการหาตัวแทนหาตัวตายไปก่อนที่เหล็กจะเกิดสนิมขึ้น เราเคยมีการทดสอบครับในสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย เอาท่อเหล็กมา เร่งปฏิกิริยาเพื่อทำให้เกิดสนิมเร็วขึ้น แล้วก็มีการปิดหัวท้ายไว้นะครับ แล้วก็ดูว่าด้วย การ apply และการปิดหัวท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับท่อบ้างด้านในโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปรากฏว่าเมื่อ มันถูกปิด ยังไงก็ไม่เกิด สนิมขึ้นนะครับ ในเนื้อเหล็กที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เป็นการ confirm นะครับในแง่ของ กลไกในการเกิดสนิมนะครับ และก็สำหรับมาตรฐานการออกแบบเพื่อต้านทานการเกิดสนิม เรียกว่าการควบคุมการออกแบบเพื่อความคงทนถาวรนะครับของอาคารเหล็กเนี่ย ประเด็นที่อยากให้พิจารณาคืออันดับแรกเรามีมาตรฐานแล้วหยิบมาใช้นะครับมยผ 1333 เงื่อนไขในมยผจะอ้างอิง ISO 12944 นะครับ โดยเป็นเล่มเก่านะครับ โดยการพิจารณาเขาจะแบ่งออกมาเป็น2 metric metric แรกก็คือ metric ทางด้าน สภาพแวดล้อม เหล็กที่อยู่ในห้องกับเหล็กที่อยู่ริมทะเล ย่อม ต้องการการปกป้องไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ อันที่สองคือมิติทางด้าน ความต้องการของเจ้าของอาคาร เจ้าของอาคารที่ได้สัญญาเช่าระยะสั้น ย่อมต้องการความคงทนถาวรไม่เท่ากับ infrastructure ที่เจ้าของอาคารต้องการใช้สะพานตลอดชีวิตของมันนะครับ เพราะฉะนั้นกติกา 2 กติกา เงื่อนไข metric 2 metric คือความต้องการของเจ้าของและ 2 คือ เขาเรียกว่า corrosivity คือลักษณะของความรุนแรงนะว่ามันจะแบ่งยังไงก็คือมี 5 ระดับก็คือ 1 2 3 4 5 กำกับด้านหน้า corrosivity 1 ไปถึง corrosivity 5 และทนทานน้อยกลางมาก เมื่อเราสามารถระบุได้ว่าโครงสร้างของเรา เป็น C1 ทนทานน้อย C3 ทนทานปานกลาง หรือ C5 ทนทานมาก เมื่อนั้นเราก็ไปเปิดใน ตารางที่ระบุไว้นะครับในมาตรฐานมยผมีสูตรสีอยู่หลาย ๆ สูตรสีว่าชั้นรองพื้น ชั้น ทับหน้า จะใช้ความหนาเท่าไหร่ ทากี่เที่ยว ทากี่รอบ ความหนารวมที่เรียกว่า non dry film thickness เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะระบุอายุว่าใช้งานได้กี่ปีนะครับ อันนี้เป็น สูตรที่ ผ่านการทดสอบแล้วก็เราก็อิงตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมปานกลางนะครับ แล้วต้องการความทนทานสูงๆ ก็มี 2 สูตรให้เลือก แล้วแต่จะพิจารณาหยิบใช้นะครับ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ชุบ hot dip galvanize นะครับ หรือว่าการ เคลือบสังกะสีแบบจุ่มร้อน โรง facility ส่วนใหญ่ก็อยู่แถวแถวชลบุรีระยองเยอะหน่อยนะครับ หลักๆเราก็เอาเหล็กนะครับ ไปทำความสะอาด แล้วก็ไปชุบ เคมีตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า flux เพื่อให้มันสามารถที่จะเกาะยึดกับสังกะสีได้ดีนะครับ แล้วก็ สังกะสีที่เคลือบติดออกมานะครับ ก็จะมีความหนาประมาณหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เป็น basic material พื้นฐานนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดความหนานะครับ ที่มันจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเหล็ก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ จะช่วยให้ เหล็กโครงสร้างสามารถที่จะทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดี และไม่น่าแปลกใจนะครับว่า zinc ชุบ zinc แล้วก็สามารถทาสีได้เป็น dual system บางทีเขาเรียกว่า duplex system เพื่อที่จะทำให้ความคงทนมันมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับก็